อ่าตัวนี้ เห็นได้ตัวนี้ อ่ากันนี่ได้แล้วนะครับเบ็ดรอแต่ก็ โอ้โดดเลย ได้ โอ้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่นะครับ อืมตายแล้ว ไอ้เหี้ย สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม บ่าวนัดนะครับ และก็บ่าวนอกนะ ก็วันนี้มาเก็บเบ็ดตอนเช้านะครับ และก็มีคนก็มาดูกัดด้วยนะได้เยอะเลยนะครับ แต่ผมก็จะมาดูลั่นด้วยนะครับ <laughs> ผมดักเอาไว้ด้วย แต่ก็ดูเบ็ดก่อนนะ บ่าวนอกตรงเบ็ดไว้แล้วว่า ดูมาจ้องกันแล้วไม่ได้ตัวเดียวดิ <laughs> นู่นเราก็ได้หลายตัวเลียว ไก่ลอยกัดกับปลาติดดีนะ ตรงนี้ลานของผม ผมดักเอาไว้ จมมา ได้ ไม่ ไปคอยมาเล่ลั่นเล่เบ็ดก่อน ตรงนี้ด้วย ได้มาตักตัว <laughs> ไม่เห็นปลาติดเบ็ดเลย คนตอกเอาจังนะ น้ำท่วมเลยนะครับ <laughs> ตอกไม่กี่วันที่นะท่วมเลย ตอนเช้านี่ไม่ตอกที่ นู่นนู่นนู่นตาหน้านู่นได้นู่น เห็นเลยเห็นเลย ฮะ กาเล็กขึ้นนะครับ ได้ลุยได้แปดตัว แต่หน้านู่นเห็นเลยได้ กันนี่ก็ได้นะครับ ฮะ เอาลอกเลย นึกว่าได้เห็นใจอย่างเงี้ยงนะ หน้าตีเงียบปลอมนะครับ <laughs> แต่ว่าก้นตอกกี่แล้ว กันนี่ได้ โอ้ปลาไปวิญญาเลยมึง เติมไหม มาอือลุด ไปดึงกันเวทอยู่ <laughs> ได้ตัวเล็กก็ลุดเสียเลยอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย ตัวการเล็กเกิน นึกว่าตัวใหญ่ปลาไปวิญญา ไม่ลงตัวเล็กหรอกนะ ฮะหากันนี่ได้ ได้ตัวแล้ว อ่าตัวนี้ เขียนได้ตัวนี้ ไม่เล็กไม่เล็ก เขียนได้ตัวนี้ นูรันป้มจมน้ำเลย ไม่รู้ได้ไหมนะ ก็เดี๋ยวกูมาดู ดูเบ็ดก่อนนะ อ่ากันนี่ได้แล้วนะครับเบ็ดรอแต่ก็ โอ้โดดเลย <laughs> เบ็ดสั้นเลยนะครับ แต่จริงเบ็ดยาวนะเพราะว่าน้ำมันมากนะครับ ก็เลยปักเบ็ดยากหัวหน้ามันจมน้ำเลย เบ็ดก็เลยรอแต่หัว <laughs> ได้มาสองตัวแล้วนะ ไม่ค่อยได้นะตอนเช้านี้ ปลาใหญ่เวลากินเนื้อเลย แต่ก่อนกินเนื้อว่าเช้า ตอนนี้ยายไปกินหัวกำเลย ตอนหัวกำนี่ได้มากกว่านะ ได้แล้วนี่ อืมตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กกับตัวเต่านี่แหละที่รุดไป อ่าได้ได้ได้ โอ้ตัวนี้ตัวน้อย ตัวใหญ่จริงตัวนี้ ตัวที่สี่เลย <laughs> ไม่ค่อยได้เลยตอนเช้านะครับ แต่คืนได้มากกว่า ตอนเช้าได้มาสี่ตัวเลย เม็ดเลือกอ่ะสองสามคันเลยนะครับ เบ็ดกันสุดท้ายไม่ได้นะครับ ก็ได้ปลา สี่ตัว สี่วะห้าวะ ก็ได้ปลาสี่ตัวนะครับตอนเช้านี้นะ <laughs> ก็เรามาดูลั่นกันต่อนะครับ หลังจากที่เราดูเบ็ดไปเสร็จแล้วนะ ก็ปลาได้สี่ตัวนะครับ มาดูลั่นกันต่อนะว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ก็ลั่นผมดักเอาไว้สองกระสอบนะ กระบอกนี่จมเลย ได้ไหม ไม่ได้ อืมไม่กล้าตัวเดียว ดูมาไล่กระบอกเลย ไม่ได้ตัวเดียว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยแล้วลาตัวกันเลย ได้ อู้ตัวใหญ่ด้วย <laughs> ได้แล้วตัวเล็ก ดูมาไล่ลูกแล้วนะครับก็เพิ่งได้ตัวเล็กนะ เฮ้ย เฮวจังวันนี้ ได้ตัวเล็กแล้วนะครับ ไม่ได้ ได้ ได้นะครับแต่ก็น่าจะตายแล้วนะ กระป๋อว่าลั่นมันจมน้ำนะครับก็เลยน่าจะตายแล้วแหละ ไม่รอดนะครับ <laughs> ไม่ได้ กระบอกนี้ได้นะครับแต่ก็ ลั่นจมน้ำตายแล้วเหมือนกัน ได้นะครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับยังเป็นอยู่เลยนะ กาลันยังไม่จมน้ำที่นะครับผมรอไว้เยอะเลย ก็ได้หลายตัวนะครับ กับผมได้ดูกระสอบแรกเส้นแล้วนะครับกระสอบแรกก็ได้ ห้าตัวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกระสอบที่สองกันต่อนะว่าเราจะได้กี่ตัวนะครับ ไป ก็มาดูลันกระสอบที่สองนะครับ กระสอบที่สองนี้ผมดักเอาไว้ในส่วนปาล์มด้วยนะ ดูลูกแรกก่อน ลูกแรกอยู่ตรงไหนแล้ว กลายเป็นเล่ได้แล้วตรงนี้ นั่งอยู่ไหนเนี่ย ซูนเลยตรง อ๋อนี่นี่นี่เห็นเลยเนี่ย จมน้ำดิกเลยลูกนี้ ไม่ได้ กระบอกนี่ไม่จมดิ ตามสาย จมน้ำหมดเลยอ่ะ อืม ได้นะครับ แต่ว่าตายนะเพราะว่าลั่นจมน้ำแล้วนะครับ ตายหลายตัวเลย ก็น่าเราผมรอลั่นไว้เพื่อน้ำเลยนะก็ยังตายนะครับ อ่าได้นะครับแต่ว่าตัวเล็กเป็น ตัวใหญ่ตายนะครับ ตัวเล็กๆเป็น เหี้ย กระบอกนี่ได้นะครับ ตัวเล็กเป็นเหมือนกัน เฮ้ย เนาะ ได้กระบอกนี้นะครับ ก็ดูรันเสร็จแล้วนะกระบอกสุดท้ายได้พอดีนะครับ ก็รันกระสอบที่สองนี่ก็ได้กี่ตัวหนึ่ง ได้หกตัวนะครับกระสอบที่สองนะ ก็เดี๋ยวเราปลาไหลไปตีกันที่บ้านนะครับ ไปครับก็กลับมาถึงบ้านเลยนะครับก็เดี๋ยวเทปลาไหลนะว่าเราได้ตัวใหญ่ไหมนะครับ ก็ตายหลายตัวเลยนะครับขนาดว่าผม ตั้งลั่นไว้เพื่อน้ำแล้วนะครับก้นตอกก็ยังลั่นจมเลย ตายหลายตัวเลยตัวกะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้เรียกว่าข้าวใจนะครับ ตัวใหญ่เลย ก็เรามาเทปลาไหลกันเลยว่านะ โอ้ อ่ะ ตัวใหญ่ศูนย์ อืมตาย เฮ้ย ตัวใหญ่ตายนะครับ เพิ่งตายด้วยอย่างตัวนวลนวลอยู่เลย นี่ก็ตาย
หนังเลยไหม
อืมตัวตายไป ตัวใหญ่นะครับ อืมตายแล้ว ไอ้เหี้ย ตัวใหญ่ตายหมด อ่ะตายจ้า
เสียดาย
ก็ได้เตะปลาไหลหมดทุกกระบอกแล้วนะครับ ก็ตายหลายตัวเลยนะตัวใหญ่ๆนะครับตาย ตายสี่ตัว ตัวใหญ่สามตัวนะครับตายหมดจัด ไอ้เหี้ยอะไรตัวนี้นะ เสียดายนะครับ ตายเลยล่ะ และนี่ก็ปลาไหลเป็นนะครับที่ได้ ตัวเล็กๆปีปลาไหลเป็น ตายตัวเต้าเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ย
ตัวนึงปึ้งตาย